สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรพันธ์วรรณคำ เป็นทีมงานศาสนกิจ ในโรงเรียนอรุณประดิษฐ์จังหวัด Phetchaburi ค่ะ ดิฉันก็รู้สึกมีความ ชื่นชมยินดีนะคะ ที่จะได้มาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้านะคะ พระวจนะของพระเจ้า ที่มาถึงเราทั้งหลายนะคะ มาจากพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สิบเจ็ด นะคะ ได้บอกไว้ว่า มิตรสหายก็มีความรักอยู่ทุกเวลา และพี่น้องก็เกิดมาเพื่อช่วยกันยามทุกข์ยาก พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะคะ เขียนขึ้น โดยนักปราชญ์หลายคนนะคะ แต่ว่าในตอนนี้นะคะ เขียนขึ้นโดยกษัตริย์คนหนึ่งที่ชื่อว่ากษัตริย์ซาโลมอนนะคะ เป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นกษัตริย์ที่มีสติปัญญาและเฉลียวฉลาดที่สุด ในสมัยนั้นนะคะ และพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สิบเจ็ด นี่เองนะคะ ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่กษัตริย์ซาโลมอนได้เขียนขึ้นนะคะ จากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ทำให้ ข้าพเจ้านะคะ ได้แยกออกมาเป็นสองประเด็นด้วยกันนะคะ ประเด็นที่หนึ่ง ความหมายของคำว่ามิตรสหายที่ปรากฏในพระธรรมสุภาษิต พระวจนะของพระเจ้าข้อนี้ได้พูดถึง มิตรสหายและพี่น้องซึ่งมีความหมายที่คล้ายๆกัน และได้เปรียบเทียบความสัมพันธ์ของเพื่อน ของมิตรสหายเหมือนกับความสัมพันธ์ของพี่น้อง เราอาจจะไม่ใช่พี่น้องกันโดยสายเลือดนะคะ แต่เราเป็นพี่น้องกันในองค์พระเยซูคริสต์ในความเชื่อเดียวกัน ในพระกิตติคุณยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ สิบเจ็ด เป็นคำพูดขององค์พระเยซูคริสต์นะคะ ที่ได้พูดกับเราอย่างชัดเจนว่า สิ่งที่เราสั่งท่านทั้งหลายทั้งหลายไว้ก็คือจงรักกันและกัน เมื่อเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่ในสังคมเดียวกันนะคะ เราก็ควรที่จะ รักกันห่วงใยกันนะคะ อย่าลืมความรักความห่วงใยที่เราจะมีให้กันกับคนในสังคมกับคนในครอบครัวของเรานะคะ ประเด็นที่สอง ความหมายของความรัก ที่ปรากฏในพระธรรม สุภาษิตนะคะ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบเจ็ดได้พูดถึงความรัก ความรักในภาษาฮิบรูนะคะใช้คำว่าอาหาบ ซึ่งหมายถึงความรักแบบพี่น้อง เป็นความรักที่มนุษย์มีต่อกันและกัน เป็นความรักที่ไว้วางใจกันได้ เช่นเดียวกันนะคะในความรัก ในตอนนี้นะคะจะถูกเปรียบเทียบออกมา เป็นการกระทำ โดยการช่วยเหลือกันและกัน ความรักไม่ได้เป็นเพียงคำพูดเท่านั้นแต่แสดงออกมาเป็นการกระทำ คือแสดงออกมาอย่างชัดเจนนะคะโดยการช่วยเหลือกันและกันโดยเฉพาะในยาม ที่พบเจอกับความยากลำบากนะคะ เหมือนกับความรักของดาวิดกับโยนาธาน เป็นความรักของเพื่อน ที่แม้ว่า จะตายไปแล้วแต่ความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ก็ยังคงอยู่นะคะ ดาวิดกับโยนาธานเป็นเพื่อนรักกันแม้กระทั่ง ยอมตายเพื่อกันและกันได้นะคะเป็นความรักความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาด สุดท้ายจะเห็นได้ว่าแม้โยนาธาน จะตายไปแล้วนะคะแต่ดาวิดก็ยังดูแล ลูกของโยนาธาน ที่เหลือเป็นคนสุดท้ายนะคะแม้ว่าลูกของโยนาธานคนนี้จะเป็นง่อยที่เท้าแต่ดาวิดก็ยังรักลูกของโยนาธานเหมือนกับลูกของตนเองปรนนิบัติ ลูกของโยนาธานเหมือนกับ ปรนนิบัติลูกของตนเองนะคะเพราะดาวิดคิดอยู่เสมอว่า โยนาธานคือเพื่อนรักของเขานะคะ จากชีวิตของดาวิดและโยนาธานทำให้เราได้เห็นว่าแม้เราจะตายจากกันแต่ความรักที่มีให้กัน จะไม่ตายจากกันในโลกนี้นะคะ เหมือนคำคำหนึ่งที่เคยบอกไว้นะคะความรักไม่มีวันตายนะคะแม้ว่า เราจะตายไปแล้วแม้ว่า คนที่เรารักจะตายไปแล้วแต่ความรักที่เรามีให้กันความรักที่เรามีให้เขาก็ยังคงอยู่นะคะยัง ติดตาติดตาตรึงใจเราตลอดเวลานะคะ ดังนั้นข้าพเจ้าเองนะคะก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกคนนะคะไม่ว่าเราจะอยู่ใน ทำงานรับใช้ในสถาบันไหนในองค์กรไหนในหน่วยงานไหนนะคะให้เรามีความรักอยู่ทุกเวลานะคะให้เรา รักกันแบบพี่น้องให้เรารักกัน โดยพร้อมที่จะช่วยเหลือกันในทุกๆเมื่อนะคะ ให้เรารักษาความรักนี้ไว้นะคะคือความรัก ของเพื่อนของพี่ของน้อง ที่จะสามารถช่วยเหลือกันและกันในยามทุกข์ยากได้นะคะ เหมือนในพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อสิบเจ็ดนะคะได้ได้ได้บอกกับเราในวันนี้นะคะอย่างชัดเจนนะคะบอกว่ามิตรสหายก็มีความรักอยู่ทุกเวลาและพี่น้องก็เกิดมาเพื่อช่วยกันยามทุกข์ยาก ขอให้พระวจนะธรรมของพระเจ้าในวันนี้นะคะจะหนุนใจพี่น้องทุกๆคนในการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะขอพระเจ้าอวยพรนะคะ